ครับสวัสดียามเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ ครับ ผมยืนอยู่บนขอบสระบ่อบำบัดน้ำเสียดอนเมืองวิลล่า ครับเช้าวันนี้ดวงอาทิตย์สวยมากนะครับ ครับเมื่อวานบ่อบำบัดน้ำเสียดอนเมืองวิลล่าบ่อหนึ่งบ่อสองก็ได้เทพื้น ด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ทางชุมชนเขาบริหารน้ำเสียโดย ซอยสองซอยสามเนี่ยจะมาลง ท่อใหญ่นะครับที่มี มาตรวัดน้ำครับ ถ้าน้ำเยอะก็จะล้นมาลงท่อเล็กครับ ครับที่เห็นอยู่ด้านขอบนะครับ ส่วนซอยหนึ่งก็จะมาออก ด้านหลังของผม ในภาพนะ นี่แนวทางการจัดการน้ำ บ่อหนึ่งนี่ก็ จะเน้นเอาน้ำใสลงบ่อหนึ่งนะครับพวกตะกอนอะไรเนี่ยเขาจะให้ลอดท่อไปด้านล่างไปลงบ่อสอง นั้นน้ำในบ่อหนึ่งนี้ อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปคาดว่านะครับจะใสกิ๊กเลยครับ เรามาดูอีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะหลังจากนี้ น้ำ ในบ่อบำบัดน้ำเสีย ของดอนเมืองวิลล่าจะสุดยอดขนาดไหน อย่ากระพริบตานะครับ